สวัสดีค่ะ ทุกคนเลยที่มาดู ดูประจำดูบ่อย ขอบคุณมากๆนะคะ ใครที่เพิ่งมา แล้วก็มีความคาดหวังในสิ่งที่โบจะพูดให้คุณฟังแล้วผิดหวังนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปฟังให้จบก่อน อาจจะเป็นสิ่งที่คุณ ก็เข้าท่าดีนะก็ได้ ถ้าฟังจบแล้วไม่ใช่เลยนะคะแล้วคุณจากไปเงียบๆหรือคอมเมนต์เอาไว้ก็ขอบคุณนะคะ แต่ คอมเมนต์สุภาพนิดนึงนะคะอย่าทำร้ายจิตใจป้าโอด้วย คอมเมนต์ที่ ถักถาง <laughs> นะคะอย่านะ คุณที่ หาสามีฝรั่งนะแล้วมีความคิดว่า เป็น หนทางสุดท้ายในชีวิตแล้วที่จะทำให้ชีวิตฉันเนี่ยดีขึ้นทำให้ฉันได้เชิดหน้าชูตา <laughs> อะไรก็ไม่รู้หรือทำให้ฉันได้ลืมตาอ้าปากก็ไม่ผิดนะคะความคิดนี้หรือคุณที่คิดว่า มีสามีฝรั่งเนี่ยเป็นทางลัด ที่ทำให้ฉันมีเงินทำให้ฉันมีชีวิตที่สุขสบายหรือใดๆนะคะก็ไม่ผิดนะคะ ใครที่ว่าคุณนะคะตราหน้า <laughs> ให้คุณเสียหายนะคะ แล้วตัวคุณรู้ตัวเองว่าฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ปล่อยเขาค่ะไม่ต้องไปเก็บมาทำให้ตัวเองรู้สึกแย่หรือไม่ดีนะคะ เขาไม่ได้รู้จักคุณเขา บอกแบบนั้นตราหน้าคุณว่าคุณเป็นอย่างนั้นเพราะความคิดของเขาเองนะเขาไม่ได้รู้เยอะเขาไม่ได้เห็นอะไรดีๆ <laughs> เขาเห็นแต่สิ่งที่ไม่ดี คือจะบอกว่าเขาไม่มีประสบการณ์ก็ไม่เชิงเขาอาจจะมีประสบการณ์ไปเห็นไปเจอมา ในแบบที่ไม่ดีแล้วเมื่อเขาไม่เห็นคุณเขาไม่ได้รู้จักคุณหรอกแต่เขาคิดเองว่าคุณต้องเป็นเหมือนคนที่เขาไปเห็นมาแบบไม่ดีนะคะ <laughs> และยังไงไม่ว่าคุณจะคิดด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแล้วคุณก็ตัดสินใจว่าเอาละ ฉันจะมีสามีฝรั่งแล้ว แล้วทำไงอะ ไปหาตามสถานที่ไปตามบาร์ตามพัทยาตามพัดพงตามสถานที่อโคจร ไปได้นะคะแต่ โดยตัวโอ๊ตไม่แนะนำอ่ะเพราะโอ๊ตคิดว่าสถานที่ที่อโคจรอโคจรแปลว่า ไม่ดีนะคะแล้วคนไปทำไม เป็นสถานบันเทิงเริงรมมัวเมา คนที่ไปเนี่ยเขาก็ไปเพื่อปลดปล่อย ไปเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยบันเทิงเริงรมย์นะคะ เขาไม่ได้ไปเพื่อที่จะไปหาคู่ชีวิต แต่ถ้าคุณไปแล้วคุณไปบังเอิญเจอแล้วคุณได้คู่ชีวิตแล้วก็ดี อันนี้ดีใจด้วย <laughs> โดยทั่วไปแล้วไม่แนะนำนะคะ ถ้าคุณไปสถานที่ปกติทั่วไป ไปร้านอาหารทั่วๆไป ไปเที่ยวแล้วบังเอิญไปเจอผู้ชายดีๆ แล้วก็ได้บังเอิญ <laughs> ทำความรู้จักกันจนตกล่องป่องชิ้น แล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอย่างมีความสุข ตบมือให้ดีใจด้วย <laughs> แต่ถ้าคุณไม่ใช่คนอย่างนั้น หรือคุณรู้ตัวเองว่า เปลี่ยนมุมนั่งนิดนึงนะคะ <laughs> ไม่ไหว ร้อนมาก เพราะตอนนี้เนี่ย 4 โมงเย็นแล้วแดดแรงมากนะคะ คุณเข้าเว็บออนไลน์นะคะ เมื่อกี้นี้บอกว่าถ้าไปในที่อโคจร ไปตามผับ ตามบาร์ ตามสถานที่บันเทิงเริงรมย์ ไม่แนะนำนะคะ หรือไปเจอกันที่ร้านอาหาร ไปตามสถานที่ท่องเที่ยวแล้วบังเอิญเจอ หรืออาจจะเจอแบบนี้ก็ลองได้นะคะ เจอหรือเปล่าไม่รู้ ออนไลน์เจอแน่นอนนะคะ ในออนไลน์ แน่นอนคือมีคน <laughs> อยู่ในออนไลน์แน่นอน ก็อยู่ที่ว่าคุณจะใช้เว็บแบบฟรี หรือคุณจะใช้เว็บแบบเสียเงิน เสียเงินมาก เสียเงินน้อยนะคะ ใช้เว็บที่เฉพาะประเทศที่คุณสนใจอยากจะไปอยู่ หรือคุณไม่ได้อยากจะไปอยู่ต่างประเทศ คุณก็ใช้เว็บอะไรก็ได้ เพื่อให้ได้มาเจอผู้ชายสักคนหนึ่งที่คุณพึงพอใจนะคะ แล้วคุณก็ต้องมีความสม่ำเสมอในการเข้าเว็บนะคะ เข้าไปเช็ค เข้าไปดู มีคนส่งข้อความหาไหม หรือเข้าไปดูซิว่ามีผู้ชายคนไหนที่คุณชอบ แล้วคุณก็ส่งข้อความหาเขานะคะ คุณเข้าสม่ำเสมอ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องใช้เวลานานๆนะคะ ใครที่ไม่ได้มีเวลาเยอะ คุณใช้เวลา 30 นาที 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงได้นะคะ ต้องเข้าสม่ำเสมอ เข้าทุกวันได้ยิ่งดี แล้วคุณก็ใช้เวลาเท่าที่คุณมีเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องหมกมุ่นนะคะ คุณอย่าหมกมุ่น ที่จะต้องตะบี้ตะบันตะบี้ตะบัน ไม่เจอสักทีก็ตะบี้ตะบัน เข้าพยายาม เข้าพยายามนะคะ บางครั้งการที่ไม่เจอ อาจจะเกิดจากคำพูด การสื่อสาร หรือความเบื่อของตัวเอง ตัวเองรู้ตัวตัวเองไม่มากพอว่าต้องการจริงๆไหม หรือลองดูได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะคะ แล้วก็มีความสม่ำเสมอนะคะ ในการเข้าไปตรวจไปเช็ค และใช้เว็บที่ คุณมีโอกาสจะเจอนะคะ คุณก็ได้เจอในเว็บเนี่ย บอกไม่ได้เลยว่าจะเป็นคนจริงเป็นสแกมเมอร์ เป็นผู้ร้ายผู้ดีแค่ไหนบอกไม่ได้เลยนะคะ สิ่งที่จะรู้คือเข้าไปให้สม่ำเสมอ ติดต่อกับคนให้มากที่สุด จนกว่าคุณจะเจอคนที่พอใจจริงๆ และอยากจะเจอตัวเป็นๆจริงๆ ก็นัดแล้วก็ให้เขาไปหาที่ประเทศไทยนะคะ การนัดเจอไม่จำเป็นต้องนัดเจอคนเดียวนะคะ คุณอาจจะนัดคน2คนแล้วก็เว้นระยะ แล้วคุณก็พิจารณา แล้วหลังจากนั้นคุณก็เลือกว่าใครคือตัวจริง แล้วก็บอก เลิกกับคนที่คุณติดต่อคนอื่น วิธีของโอ๊ตเวลาคุยกับหลายคนนะคะ โอ๊ตบอกทุกคนให้รู้เลยว่า ฉันไม่ได้ตัดสินใจจะคบใคร เพราะฉะนั้นฉันมีสิทธิ์ที่จะเลือก เหมือนกับเธอก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ รายละเอียดอื่นๆ มีพูดไว้ในช่องนี้เยอะนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังไปหาฟังได้ หรือใครอยากจะคุยส่วนตัวนะคะ เข้ามาในกลุ่มไลน์นัดคุยได้ คุยครั้งเดียว 2 ครั้งได้ ถ้าอยากจะให้ช่วยเข้าไปดูในเว็บของคุณที่คุณต้องลงทะเบียนเองเปิดเองนะคะ จ่ายเงินค่าเว็บเอง คุณก็ต้องจ่ายเงินจ้างให้โบ๊ทเข้าไปทำงานให้คุณเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณไม่ได้จ่ายเงินนะคะ <laughs> ไม่ได้จ้าง โบ๊ทก็ไม่ได้ทำอะไรให้คุณแล้วโบ๊ทจะไม่ทำอะไรฟรีๆให้ใครแล้วนะคะ แต่โบ๊ทไม่ปฏิเสธ หากคุณมีคำถาม ถามเอาไว้ในกลุ่มไลน์โบ๊ทจะตอบนะคะ ตอบเท่าที่รู้แล้วก็ความคิดเห็นแล้วก็ในแบบที่ถ้าเป็นตัวโบ๊ทจะทำยังไงนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ